อาหาร เร่งนำส่งด้วยนะคะ ด้วยนะคะเป็นไง
อันนี้แอดมินได้รีวิวไปแล้วแถวที่แล้วเด้
ของเนี่ย
ค่ะเป็นของพี่แอดมินเนี่ยรีวิวไปเรียบร้อยแล้วเนาะ
อ่ะแล้วก็
บอกของพอได้เพิ่นว่า
บ่มีค่ะ
ฝากมาให้ชิมฝากทุกๆคนเลยเพิ่นว่า
ฝากมาให้ชิม
บอลอันนี้อันนี้เปิดร่วมมันไม่ได้กองเดียวกันเด้ค่ะอันนี้แยกต่างหากอันนี้ก็จะเป็นของพี่พีทพี่พีทเพิ่นฝากมาให้
ค่ะอันนี้ของอีลาค่ะ ค่ะอันนี้ของเป็นไอคีดค่ะ
อืม อ๋อนี่
นี่ค่ะแล้วก็จะมี
ของกระบอกเอาไว้นี่เอาไว้กล้องเอาไปเปิดกล้องเลย
นี่กุนเชียง ถึงแล้วแล้วก็มี นี่ง่ายที่เอมินบอกว่าอย่าเอาขึ้นเรือ อย่าหาเอาขึ้นเรือเด้อันตราย
เรือหลมแล้วค่ะ
มันคงเกรง
อ่าตตรงนี้นะครับจบไปนะครับเดี๋ยวเอาโอเคเอาฝากแอดมินนะครับผม
มัน โอ้บาปฉัน
เอา เทงานทำงานแอดมินทำงานแอดมิน
ขอบคุณค่ะ ว่าสนใจข้องแคงฉันเลย
กล่องต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นกล่องของ อ๋อพี่สุภาพรค่ะ
อืมเอามา
อ่านอ่านคอมเมนต์หน่อยนะ
เพิ่นมีโน้ตมานำเด้ นี่ เพิ่นมา อ่า Happy Valentine Day wishing you all the love and happiness love you with all อ๋อ
happy happy Happiness
happiness เออ love love you with all my heart
ว้าว
from
พร้อม
ติตีหรือเปล่า
แม่
ใช่
อืมนะครับสำหรับอ่าข้อความภาษาอังกฤษนะครับผมที่เพิ่นเขียนมานะครับมันก็หมายความอ่าวานคือจังเพิ่นเขียนนั่นแหละครับผม
พี่ติตี นึกว่าจะแปล
ขอให้มีความสุข
เอาอีลาเป
นี่ล่ะแปล
อีลาเป
แปลเลย
อีลาเปได้
เอาโชว์เหนือไปเลย
โอเคเอา
อ๋อเพิ่นว่า สุขสันต์วันวาเลนไทน์
อืม
เพิ่นว่าเออ
ไอวิท
ค่ะตอนละค่ะ
วิท
ขอบคุณค่ะมีความสุขความสุข
เดี๋ยวเขาใช้ Google Translate เนาะ
ค่ะเดี๋ยวมาไปให้เทื่อหลังเนาะค่ะ เดี๋ยวหนู
อุ้ยขอขอบคุณแม่โรสนะเพิ่นว่าอย่างเอาอ่านเพิ่นว่าอย่างเพิ่นว่าอย่างได
เพิ่นมาอย่าง
เพิ่นว่าให้ลูกสะใภ้เนาะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับการ
หนึ่งพันดวงนะครับ
ว้า
นะคะขอบคุณค่
แม่โรสขอบคุณแม่โรสคร
ว
ะ
ับผม
เอาคือไหวรับเอาคือแท้
โอ้นี่ให้ลูกเขตน้ำอีกสองพันดวงขอบคุณครับผมแม่ครับ
สองพันดวงค่ะ
บางหันเพิ่นว่าเป็นอย่างคือมืดแม่และสองทุ่มแล้วเพิ่นว่า
ขอร้องอย่าใส่มงได้บอกพะนะ
มันมืดค่ะมันมืดค่ะ
เอาเอาออกเออโอเคเพิ่นนะ
ขอร้องอย่าใส่มง เดี๋ยว เดี๋ยวมงออก
มองหันมันมืดค่ะมันมันแต่มันคำแล้วเนาะค่ะ
เอออายุใส่
บอมเมนอันนี้บอมเมนอันนี้เข้าไปอันแรกอันน่ะ
กระถาฉันจังหน่อย
อันแรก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 ซ้ายสุด
ออกแล้วเลยค่ะ
ออกแล้วนี่ไงอุ้ยขอโทษค่ะ
แมนค่ะ
อ่า
อันนี้ก็เป็น อ่า วีตาเนาะค่ะคนละกล่องค่ะ
อ๋อเอาไว้บำรุงสายตาแน่นะครับผม
เอานี่ดิแมนบำรุงสายตา
อันนี้ก็จะมียังอีก กล่อง
ลอง
อ๋อต้อง
โอ้นี่อ่ะ
ดู
แกะมั้ง บอก
อยู่อ่ะ
คนละกล่องเหรอ
น่าจะคนละกล่องนะครับ
ดูซิดูซิเป็นอะไร
เป็นอย่างขึ้นมาเป็นอย่างขึ้นไปแบบของขวัญที่ต้องสลับเป็นจันได้ของกันและกัน
อหย่างของเรา
อีหยังของเรา
โอ้
โบ
Happy Valentine Day เป็นว่า
อ๋อมีรูปด้วยเหรอ
แมนค่ะ
แมนแมน
อ่ะมีโน้ตด้วยอ่านโน้ตหน่อยค่ะ
พี่ตั้งใจให้ตอนนู้นเลยนะเพิ่นว่าพี่ติตี้ค่ะอุ้ยขอบคุณค่ะ
อื ม
โอ้ติติน่ารัก
นี่
handmade เหรอคะ
อู้
ไม่ไม่
เป็น
แกะเลยมันมัน
มันเป็นโมเดล
คิตตี้ค่ะ
มันมองไม่เห็นลูกอีหลาต้องแกะออกมาค่ะ
เฮ้ย
นี่ยัง
เอาน้องไปที่
มันเป็นบ้านการ์ตูนอะ
ของผม
โมเดลอะ
เฮ้ย จะของเป็นยัง
เมโลดี้แน่นอน
ก็ชิล่าก็ชิล่า
เมโลดี้
เมโลดี้
เออ
ยิงเขตจากมีเมโลดี้
อ๋อ
เธออย่าเป็นเถอะฉันสงสาร
สงสารผม
โอ้สงสารวงการเพิ่น
อ้าวบอก
เอออย่าไปเขาวงการเพิ่นเถอะ เนาะ
แม่นค่ะ
แม่โอ้ยมาเป็นอยู่แล้ว
เออครบฉันเป็น
เอาอีหลี
แกไป
หนึ่งพันสองร้อยคนทีมแอดมินอ่านอ่านคอมเมนต์ให้หน่อยนะคะ
ยังไม่มีค่ะ
อู้
ตื่นเต้นแท้
มีไฟมีไฟมีไฟมีเพิ่นใส่ทานไปบ่
ใช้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 ฉันเบื้องน้ำฉันเบื้องน้ำ อีหลาแกะออกเลยลูกเพิ่นจะได้เห็นหมดเลยอีหลาแกะแกะระวังนะคะ
โอ้มี มีแม่รถส่งดาวให้แอดมินปอยแอดมินพิมพ์แอดมินบีหกร้อยดวง
อุ้ย
เย้ขอบคุณนะค
ขอบคุณค่ะ
โอ
ะ
้
โอ้ยยังยังยัง
เป็น
อู้ยังให้ฉันเบื้องน้ำ
มันเป็น เฮ้ยชอบมากเดี๋ยวอู้ยขอได้ระบัดสไตล์การเจ้าทองคอย
เก็บให้มันบ่หกสะก่อน ก่อนสิจ้า
อย่างเท่เลย สวยชอบ
เอาใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อย
นี่นะครับผมเป็นสไตล์
โมเดลห้องค่
โอ้ยน่ารักจังเลย
ชอบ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 
ติตีน่ารักอุ้ย
ะ
โคตรเก๋อ่ะ
มีซิง มีซิงซ้าสวรรค์ด้วย
ใช่ครับผม
ชิงช้าค่ะ
ซิงซ้าสวรรค์อยู่ข้างใน
ใช่ครับผมแล้วก็แล้วก็มีกีตาร์ด้วยนะครับผม
กีตาร์อ่า
อ๋อ
โอ้ยน่ารักจังเลยเลยโอ้มีไฟมีไฟมีไฟโอ้ของอีหลางาม
มีมีมีไฟใช่ใช่
วิ
คิต
ฉัน
เป็นคิ
ตี้
ขอรองเท้าได้ปะ
ตตี้
โอ้ยน่ารักมากเลย คิตตี้คิตตี้แคทเฮ้เอามาไผ่ลองฉันเลย
เฮ้ย
โอ้ยน่ารักมากเลยอ่าโอ้ยน้องหลางาม
นี่
อุ้ยตา
ค่ะโอ้ยมีไฟน้ำโอเค
เออ เก๋
โอ้เก๋มากเลย
แบบตา
มีคนส่งให้ทีมแอดมินด้วย
นี่จัดของแบบนี้
อู้มีแบบมีแบบเป็น
กันเด้แต่ว่า เขาต้องไปเผาก่อน
แมนเลยค่ะแปลว่าพวกหนู
โอ้ย
อยู่ห้องมันเป็นแบบนี้มันมีสันวางหนังสือแล้วก็มองโต๊ะ
เอาให้เพื่อนเห็นติล่ะ
แม่นเลยค่ะนี่แต่ว่า ของหนูหันกระจกแต่งโตวมันอยู่ในตู้แต่อันนี้ก็จะมีโต๊ะโต๊ะหนังสือแม่นค่ะเมียนมีตู้วางหนังสืออยู่นี่แม่นเลยค่ะ
เราบอกเราบอกผู้ใด
เดี๋ยวเดี๋ยวทั้งหมดเลยแล้วบอกอย่าง
เราบอกผู้ใด
เขตแล้วบอกอย่าง
แม่นเลยค่ะแบบตาหักเลยค่ะ
เอามีเตียงสองสั้นเตียงข้าง
อ่า
อ๋อ
เทิงไอ้ไผ่นอน
โอ้แต่ว่าของผมของผมก็คือเด้คือแบบมีเตียงมีกีตาร์เดียวของผมแต่ว่าหนังสือของผมมันมีเลย
เตียงข้างเทิงไอ้ไผ่นอน คือ <laughs> นี่เป็นไอเดียการจัดห้องอีกแบบหนึ่งเนาะน่ารักจังเลย
ตาหักค่ะ
แมน โอ้แต่ฮะเงยอย่าง
สวยสวยสวยมากครับผม
โอ้เพิ่นมากเพิ่นถึกใจแห้ง
นี่เป็นต้องเป็นสไตล์การแต่งของผมเลยแหละ
ยังว่าจัดให้มันบ่หกสากล
ได้แล้ว
<laughs> ก่อนสิจัดห้องให้งาม
อันนั้นเป็นรูปโพลารอยด์
โอเค โอเคขอบคุณมากนะครับ
แล้วจับดีๆเด้อเดี๋ยวมัน มันสิลอยถึงเทิงไหนคนละลอย
ขอบคุณค่ะ
โอ้ย
อ๋อ
พักก่อน
ย
<laughs> จับรูปดีๆลอยแล้ว
ปิดไฟก่อนนี่ล่ะใบมันสิหมด
เออ
โอ้
หนูลืม
ตายเป็นเอากันกระแทกโอ้หรอ
อามาเดี๋ยวแอดมินเก็บให้ค่ะมาส่งมาให้ทีมแอดมินค่ะ
มา
อ๋อโอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
นี่มีของแอดมินนะคุณติติฝากมาให้แอดมินด้วยค่ะก็เป็น
แมน
เนสวิต้าเออวี
วิ่ง
เนวิต้ายังก่อน
ต้า
เอาไปชงค่ะ
ฝากไม่ที่แอดมินเนาะค่ะมีอยู่สาม
แมนเป็นวิต้าเบอรี่นะครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่แอดมินค่ะ
แล้วก็นี่อ่ามาเข้ามากองนี้นะครับผม
มากองต่อไปเลยค่ะ
เพื่อนบอกว่าจิ๊กซอ เอฟ ซี หกคนรวมกันทำให้น้อง หนึ่งพี่ทิตาภาสองอาจารุณสามพี่อิ๋วนอร์เวย์นะครับสี่พี่อ้วนห้าแม่ถนอมวงศ์แล้วก็หกพี่แหม่มนะครับผมอ่ามาดูว่าจะเป็นยัง
โอ้เนี่ย
โอ
เป็นจิ๊กซอว์
โอ้
้
อันนี้ก็น่าจะเป็นของ
ไอเกด
สีชมพู <laughs> ของหญิงแต่
ของหญิงบอก
แมนค่ะ
อืม
นี่เป็นของหนูค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า
เพิ่นเฮ็ดเองได้แม่ค่ะเพิ่นเย็บเอานะ
ว้าว
เออโอ้ยแต่นี่จะมีตุ๊กตาทองกุญแจขอบคุณมากนะครับผม แล้วก็โอ้โหนี่นี่นี่ได้ได้แล้ว เป็น
โอ้จิ๊กซอว์
โอ้ย
เดี๋ยวมื้อนี้ลือออกแล้วก็ต่อไม้ต่อบ่เสร็จบ่ต้องเมื่อ
โอ้บอยด้วยค่ะ
เป็นจิ๊กซอว์นะครับผมจิ๊กซอว์รูปผมกับน้องนะครับผมจิ๊กซอว์ปิยเคนะครับขอบคุณมากๆเลยนะ
โอ้น่ารักจังเลย
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
โอ้คุณพื้นแย่งคักแท้
มักรูปนี่ผมมักรูปนี่
มาดอกไม้บ่
อย่าง ผมมักรูปนี่
ก็มักดอกไม้บ่
ผมมักโมเมนต์แบบนี้
โมเมนต์แบบใด
โมเมนต์แบบบ่ขี้ดื้อ
ใครคิดดื้อ เอาหยิกห้ามหยิกกันเซย
เกือบออกประท่านนอ
เออ อ่ะยังบ่เบิด
ยัง
ยังมาเบิดค่ะ
ค่ะ อย่าหยอกกัน
ค่ะต่อเลยค่ะ
อ่าแล้วก็นี้มา
โอ
นี่
้ อันนี้
โอ้
ทูอีหลา
อันนี้ของน้อง
สุขสันต์วันวาเลนไทน์ค่ะ
อืม อันนี้ของ
จาก เอฟ ซี ปิยเขตจังหวัดพิจิตรค่ะแม่ถนอมวงศ์ค่ะ
แม่ถนอมวงแม่ถนอมวง ใช่ แม่ถนอมวง
ถนอมวงศ์
เฮ้ยแบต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 โอ้
ของฉันแล้วก็สอน
จะเป็นยังกับแบตเนี่ย
จากแม่ถนอมวงศ์เนาะค่ะส่งมาเพิ่นอยู่จังหวัดพิจิตรเนาะค่ะส่งมา ทูอีหลาเพิ่นว่าสุขสันต์วันวาเลนไทน์นะคะเพิ่นว่า
อืม ก็สิเป็น
โอ้
ฝากโทรศัพท์ฟังนั้นไว้
เดี๋ยวเบิ่งจักหน่อยก่อน ดึง
เข้ามา
อันนี้ออกก่อน
อ๋อ
เปิดไป
มีสามอย่างเนาะค่ะเดี๋ยวขออนุญาตแกะสี
เปิดแล้ว
บอกก็จะเป็น
ส้ม
ขออนุญาตบักแกะลายเนาะ
ค่ะขออนุญาตแกะหนึ่งถุง
โอ้ก็ได้สีแดงทะเลาะยิง
ยิงในสีแดงก็ยิงสีสีชมพู
นั่น
เด้ ค่ะ เอาบ่
เอาคนหายง่าย อย่าสู้หายแล้วปิ่นยังวะ
ไอ้บ่เป็นดอกตามเลยที่มีโลกมีมีอยู่
หนูได้หนูผูกบอก
หนูได้หนู
หนูได้ค่ะหนูผูกหรือหนูนา
หนูพุกหนูหน้าหรือหนูอย่างหนูกะเพรา
โอ้เป็นกางเกงค่ะพอดีใส่นอนเลยค่ะโอ้
โอ
โอ้ง้าม
หันหันข้างหน้ามาหน่อยลูกหันข้างหน้าเขียน
โอ
โอ้
ว่าอะไรข้างห้น้า
อ๋อ
จ๋าว หู
พิจิตร
เมืองงาม
เมืองงาม
สวย
แม่นค่ะหนูหนูเคยไป
อ๋อ นี่ไงเมืองแขก
แม่นค่ะหนูเคยไปอ่าคุ้มสอบอยู่จังหวัดพิจิตรเนาะค่ะไปนอนอยู่หันเนาะค่ะ
เมืองแขก
อยู่โรงเรียนสามงามชนูปถัมภ์ค่ะ
โอ้
เป็นอ่าบรรยากาศลมลื่นมากเลยค่ะแล้วก็มีบักส้มโอเนาะค่ะหนูได้ไปลักมา
โอ้นั่นละบักส้มโอ
เฮ้ย
บักบัก
โอ้นั่นละบักแตงโม
โอ้นั่นบักแตงโมเฮ้
บักส้มโอก่อน
โอ
โอ้
เอาน้อง
เออบัก แตงโมก่อน
เอาก็น้องว่าบักส้มโอก่อนไหม
อ๋อ
แม่นค่ะ
เออ
ไอ้ส้มโอ
บักส้มโอบ้านเฮาเอิ้นหยัง
บักเกี้ยง
มะเกียงไหม
เฮ้ย
อุ้ยมาเกี้ยงเลย
บ้านหนูเอิ้นส้มโอคือกันค่ะ
อ๋อโอ้ย
เรียกเรียกส้มโอคือกัน
โอ้ยโอ้ย
Orange Bowl
โอ้
แม่แม่
Orange Bowl ส้มโอ โอไปว่าคันไง
แม่ แม่อย่าว่าบ้านเฮาเอิ้นเกียงอีหลีเขาเจ้าเอิ้นส้มโออยากอายใช่ไหม
คุณอภิญญา
อุ้ย
คุณอภิญญา ส่งดาวให้หนึ่งร้อยห้าสิบดวงให้แอดปอยแอด
แม่จอยแม่จอ
โอ้ขอบคุณ
พิมและ
ย
ครับ
แอดบี ขอบคุณมากค่ะ
อยากจะปล่อยออกเป็นบัตรสามชาปรุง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 
มา
มาส่งมาให้ที่แอดมินแกะไทยค่ะ
อ่านี่ไม่
ขอบคุณนะคะ
เอ้ยนี่สิมีของ
อันนี้ก็น่าจะเป็น พี่พี่แอดมินมั้งเนี่ยโอ้ย
ไม่ใช่เป็น
มีมี
ผมเป็น
ของณเดชน์ค่ะ
มีของณเดชน์แล้วก็มีของอัน
พี่สุทิน
พี่สุทิน
อ๋อ
อันนี้ของอีลาเพื่อนซื้อจากร้านแอดมิน
แอดมินเอาไปแล้ว
อ๋อ
เออเออ
ใส่เลยอีหล่ะ
แกะ
งาม
นี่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 
ไส้แกะไส้
ของร้านนี้งาม
พี่นิสาวันนี้มีใครส่งบิกินี่ให้น้องปีไหมคะแอด
มีค่ะ
บ่มี
โอมีค่ะโอมีค่ะ
แต่ว่า
แอดเอาไปใส่แล้ว
แอดแอด แอดมินล่องเรามันขาด
อ๋อไม่อันนี้ของใคร
อ๋อร้านจากร้านแอดมินเลยเนี่ยนี่ค่ะ
อ๋อ
อันนี้ของน้องหรือเปล่า
เดี๋ยวใส่เงินค่ะ
ใช่ที่แกะแล้วไงคะ
ค่ะต่อของหนู
แมนยูไง
อ๋ออันที่แกะแล้ว
ใช่ค่ะ
อ๋อเอาเจาะมันมาไว้อันนี้นี่บ่
เอาไหน
ใบกองไงเจ้าของเอาไปแกะยังล่ะ
เอาอย่างได้เอาอย่าง
อ๋อ
ยาก
เอามาไว้ยังกองที่ยังบ่ทันได้แกะ
เอาอย่างเอาอย่าง
ยาก
โอ้อันนี้จากร้านแอดมินเลยค่ะ
แมนค่ะใส่ไอเขตใส่ให้น้องแน่
แมน
จับดีๆนะสิคะ
อ๋อก็ยัง
ยากยากจะยันน้องยากขึ้น เป็นรูปดอกไม้แล้วก็ใส่
ใส่ดอก
มีซองจดหมายนำเนาะค่ะ
ปิยฉัตรมึง
ไม่อยากได้เหรอ
เอาใช่หนูฉันทนไหวเลย
เอาบ่
ฉันทนไหวอ่ะมีจดหมาย
โอ้มีจดหมายนำเนาะค่ะขออ่านจดหมายหน่อยนะคะ
เอาอ่านจดหมายก่อน
ข้างล่างข้างล่างกับมี
ปิยฉัตรที่รักแม่ส่งของฝากจากเมืองพิจิตรมา
เอาอ่านฟังผู้เดียว
เพิ่นคือสิได้ยินอยู่เนาะ
เป็นของขวัญวันวาเลนไทน์หนูช่วยแจกทุกคนเลยนะคะหนึ่งปิยฉัตรสองไอเขตสามพี่ปอยสี่พี่พิมพ์ห้าพี่บีหกณเดชน์เจ็ดพี่สุทิน ปอล่อลูปีใส่หลังรถได้รับรองอายเขตไม่ว่า
เออขายาวเออ
แม่นมันขายาวอยู่แม่น
อยากเจออยากเจออยากกอดเป็นว่าโอ้ยมาเดี๋ยวเลยค่ะ มากอด
โควิดซ่าเนาะมากอดกัน
โควิดจ้าค่ะแม่ โอ้
อันนี้ก็ข้อที่ใส่ให้น้อง น้องกับบ่หันจังเทื่อ
อุ้ยงามเว้ย
อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฝ้า
แบบไหนแบบนี้นี่บ่
หูน้องอยู่ใส่จับหูน้องซะก่อน
นี่
เอาบ่
หลังหู ไม่ใช่เอาหลังแหวน เฮ้ย
โอ้ใส่เจนนี่ตาหักดอกคน
อุ้ย
เอ้ย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อุดหนุนได้นะคะร้านนี้ครับผม
ของสินค้าคุณภาพดีไง
แม่นค่ะอันนี้จากร้านเพียรมิตรเลยเนี่ย
เออ
อุ้ยเพจรักจะว่าไร
ค่ะ
เพจรัก เราเราไปของขวัญชิ้นต่อไป
ต้องขอบคุณ
เออมาก็ขอบคุณนะครับขอบคุณแม่ทองวงนะคร
ขอบคุณแม่ถนอมวง
ขอบคุณค่ะ
ับผม
อ่ะอันนี้ของป้านุ้ยค่ะอีกกล่องมาส่งให้ทีมแอดมินค่ะ อันนี้อีกหนึ่งกล่องนะคะของป้านุ้ยค่ะ สวยเนาะ มาถึงที่คาดผม
คน เมื่อกี้กัดผมที่กัดผมอยู่
อืม
อุ้ยงามงามเบิร์ด
อันนี้จาก
อันนี้จะเป็นของน้องหรือ
ป้านุ้ยค่ะป้านุ้ย
ป้านุ้ย
เปล่า
ป้านุ้ย เสือคู่ค่ะเสือคู่
ของอ้าย
หมอเสือคู่
แอดมินรีวิวไปเลย
อันนี้นี่ดูแล้วอันนี้
โอ้นี่เบอร์ L นี่
นี่
ถึงมือแล้ว
เห็นบ่
อันนี้ของหญิง
จับจับกันไม่ได้จับของกันใช่ไหม
เออเดี๋ยวของกัน
โมเมนต์ดอกสงสัยฟ้าฟ้าประทานมาแล้วแหละฉันต้องเป็นอิลียิง
อันนี้ ฉันต้องเป็นนะ นี่คอมเมนต์เหรอ
เป็นแมนคลาสไปเลย
อ่ะอย่ามาแย่งน้องไซเด้อจ้า
มันแมนค่ะ เออ
สงสัย
สลัด
ขอบคุณนะครับเสื้อจากป้านุ้ยนะคร
จะคาดผมหรือเปล่า
แมน
ค่ะได้รับเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเสื้อคู่นะคะ
ับผม นะ
พี่สุกัญญาส่งดาวมาให้หนึ่งร้อยดวง
เรียบร้อย
โอ้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผม
มา
พี่ณัฐริกาส่งดาวมาให้ห้าสิบดวง
ขอบคุณครับ
ค่ะ มาส่งให้ที่แอดมินค่ะมา มาอีกหนึ่งกล่องค่ะ
บอก เดี๋ยวบอก
นั่นเราจะมึง
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
เอานี้กล่องนี้ก่อน กล่องนี้ก่อน
เก็บเป็นบ่อันนี้เอามาพิดท้ายบ่
เออ
โอ้อันนี้เป็น
สตรอเบอรี่นะครับผม
สตรอเบอรี่ค่ะจากจากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สตรอเบอรี่
ผลไม้สด มะลิฉัตรสุภาพนะครับอะไรเนี่ย <laughs> มันอ่านอะไรยังวะ
คนตาดีมาอ่านเนาะ
นี่นี่บ่
นี่เนี่ยจังเหรอคะ
นี่นี่จังมาใส่กันนี่นี่จุง
เนเน่จังตัวอะไร
เนเน่จัง
จัง
A
อืม
U
ตัว U จุ
เนเน่จัง
N G
ง จุง
อืม
เนเน่เน
จัง
มันอ่านได้ทั้งสองอ่ะ
เน่จุง
จุงจัง
ใช่ก็ต้องขอขออภัยหากอ่าน
จุงจัง
ก็จะเป็นเนเน่จัง
สื่อผิดเนาะ
โอ้เป็นของฝากจากเชียงรายค่ะ
แม่ครับผม ครับผม โอ
เป็นสตร้อเบอรี่เนาะค่ะมีหลายกล่องเลยค่ะ
โอ้หลายเพีย นี่ครับ
มีแคบ แคบหมูนะ
แม่นี่แคบหมูนะครับโอ้แคบหมูกระไรโอ้เดี๋ยวนี้กินยำเด่นยำเด็กเดี๋ยวไปเลย
อืม นี่นี่นี่
หอมใช่ปะ
แก
หอม
หอมหยังสตรอเบอรี่กันยังมายังมาหอมอยู่ มันส่ง
ไหนเจ้ากระมาส่งไม่ค่อย โอ้หอมใช่ปะสตรอเบอรี่บอกเจ้าก็จะว่าสิ
อู้พอดีแล้วนุ กินกะเพราเลย
อหย่าง
แกเพิ่นเบิ่งกันน่ะ
เป็น พริก
น้ำพริกหนุ่ม
น้ำพริกค่ะ
น้ำพริกหนุ่ม
อืม
แม่แม่ฉันว่ามักน้ำพริกเทาน้ำพริกหนุ่มดีละ
หนูก็มากินแบบนี้ค่ะ
ขอบคุณนะครับสำหรับน้ำพริกนะครับผม
แซ่บค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฝากมุกฉันค่ะไม่เคยสนใจมุกฉันเลย
อ่ะ ไป เอาเลือก
อ๋อกิบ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 
เบิดกล่องยัง
อ๋อ
ยังค่ะ ยังมีอีก
อีกอันนี้กล่องสุดท้ายแล้วใช่ไหมครับ
อีกกล้องเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
เอาตอนนี้กล่องสุดท้ายแล้วนะครับผม
อันนี้ ทู
เอาเดี๋ยวเขา
สามแอดมินที่น่ารักเป็นว่า
เขาไม่ต้องเปิดก็ได้อันนี้เขาเปิดแต่นั้นก็พอ
เอาของเพิ่นเนาะของพี่แอดมิน
ของเพิ่นของฉันน่ะ
เขาต้องบอกเอาเดี๋ยว
ค่ะต้องมอบให้พี่แอดมิน
เขาต้องเปิดก่อนหรือเปล่าต้องเปิดให้เบิ่งเบิ่ง
เอาอยากเปิดก็เปิด
เออ
อืม
บอต้องให้พี่แอดมินเพิ่นเปิด
แม่ของเขา
เอามันสิบ่ได้ออกกล้องไง
บอของของซุ่มเจ้าของละของซุ่มเจ้าของเออกับเปิด
แมนเอาแหลกกันบอเขาแหลกกันได้เด้
เออเปิดแลกกันแลก
อืม
เขาแหลกกันได้
กัน มาเป็นอย่างดอกอันนี้เปิดได้
ระว่างมี
อย่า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 
เจ้าของละถือมีดดี
โอเคดีอยู่แล้ว อุ้ยอุ้ย โอ้ย
ๆทีมแอดมินขอบคุณ
ขอบคุณค่
สวยงามครับ
ค่ะ
ะ
โอ้ยมีตุ๊กตาด้วย
อุ้ย
เออ
อุ้ยสีเหลือง
เอาให้ให้เลือก สีชมพูให้ใคร
ผู้ใดว่าเดี๋ยวโอ้ขอบคุณ
น้อง
แอดมิน
ค่ะ
ค่าย
น้องค่ายค่ะ
สีชมพูหวานแหววขอบคุณค่ะ
เอาสีเหลือง
สีสีเหลืองของพี่พี่แอดมินอุดรค่ะสีม่วงของพี่
ขอบคุณค่
อ่า
แอ
ะ
สีม่วงได้ค่ะสีม่วง
ดมิน สีเกตค่ะ
ไม่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะค
ขอบคุณค่ะ
ดอก
ะ
อุ้ยดอกไม้นี่มักแห้งอยู่ซื้อกับมักดอกไม้ขึ้นมา
อีหลี
เอาบ่
ว้าวสวยจังเลย
ต้อง ดอกนี่เห็นบ่
ดอกนี่ล่ะ
อันนี้จะเป็นของอ้ายเขตนะครับผมสีสีชมพูมันเป็นของหญิงอยู่แล้ว
อ่าไอเขตแกะเลย
อ๋อ เปิดรับสอ่ารับสมัคร
ยังรับสมัครยังเราดูแม่นแม่นตีบอลครับผม
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวโอ้เพิ่นว่าผู้อีหลา happy วันวาเลนไทน์เพิ่นว่าค่ะ
ไม่ได้ว่าอะไรทุกไอขีดคือกัน อ่า
อันถ้าบ่มักดอกไม้ก็โซนดอกไม้ก็ได้เด้อ
แม่
ข้างในเป็นดอกไม้อันถ้าบ่มัก
เออเกิดข้อ
แมน
โอ้กลมแต่ดีใจเลย
วู้เออวู้ยังเป็นแบบเป็นแบบ
โอ้
โอ้
โย โอ้ยขอบคุณมากนะครับ
อู้
เลยขอ
เป็นตะกร้าเลยเนาะ
โอ้น่ารัก
เลยขอกระตุ้นเดี๋ยวบอก
ตุ๊กตานั่นนะครับผม
พวกหนูไปใส่
บ่ได้เด้อเพิ่นบ่ยอมตุ๊กตา
มาได้
ในนี่หรือเปล่าคะในในนี่หรือเปล่า
มันหลุดหรือเปล่า
คือโมเมนต์ค่ะ
เอ้ย
มันอยู่ในป่านั่นแหละเออ
อ๋อ เอา
ไม่จะเกี่ยว
โมเมนต์
พีกเนี่ยพีกที่ไปนะ
อยู่ในนั้นแหละมันอยู่ในนั้นแหละ
อ๋อมันรุดมันรุดเอาไหม
หัวแม่
โอ้สีชมพูค่ะ
หัวซาใจไอเรื่อง โอ้ มาเสียงหัว
โชก โชกคนโชกคนโชก
นี่ค่ะ โอ้สีชมพู หนูมักได้ค่ะนี่หนูมักกระดาษดอกกุหลาบนี่เห็นไหมแก
อันเหลืองๆมันบ่มักเหลืองๆมันบ่
บอกกันนี่แหละ
อ๋อติ
มาคือกันกระดอกกุหลาบข้างหลังนะคะหนูมักนี่ค่ะตั้งหัก
ขอบคุณมากนะคร
โอ้ขอบคุณมา
ั
ค่
กค่ะ
บผม
ะ